สวัสดีครับ ยินดี เข้าสู่ ช่องเกษตรผสมผสานปฐมพร Channel นะครับ วันนี้ ผมมีสาระดีๆ ที่จะมาแชร์มาแนะนำ ให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ระบบ control หรือการเปลี่ยนอุปกรณ์ ไฟฟ้า ที่นำมาใช้ในการ เกษตรในไร่นี้นะครับ เมื่อมีปัญหาเราก็สามารถที่จะ แก้ไข พื้นฐานหรือแก้ไข ให้ใช้งานได้นะครับ ครับ ตาม มาดูว่าผม มีวิธีการยังไงขั้นตอนยังไงนะครับ นี้คือชุด control สำหรับที่จะมาใช้กับ ปั๊มซัมเมอร์นะครับ รุ่น 1.5 กิโลวัตต์หรือ 1.5 HP capacitor 45 ไมโครฟารัด 15 แอมป์ 230 โวลต์ AC ครับ อันนี้คือแบบ วงจรไฟฟ้านะครับ ภายในกล่องนี้นะครับ ผมจะ จำให้ดูนะครับ ลายตัวนี้นะครับก็คือ L ก็คือลายนะครับ ก็มา ผ่าน terminal เข้ามาเข้าสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ออกจากสวิตช์ปิดเปิด ก็ไปที่ ปุ่ม reset นะครับ ออกจากปุ่ม reset ก็ดิ่งมาตรงที่ terminal ผ่าน terminal หมายเลข 4 ไปเข้ามอเตอร์ สีดำนะครับ อันนี้คือสีดำนะครับ ที่สองก็คือ N neutral นะครับ ผ่านสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ ไปที่ capacitor นะครับ ไปที่ C เนี่ยนะครับ capacitor อีกขั้วหนึ่งก็จะมา ลงมาที่หมายเลข 5 ไปยังมอเตอร์นะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ส่วนอีก ขั้วหนึ่งที่ผ่าน capacitor แล้วก็จะไป ออกมาเป็นหมายเลข 6 นะครับ เป็นขด สตาร์ทนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ กดสตาร์ท ตอนนี้ก็ได้ต่อเรียบร้อยนะครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟ main มาตัวนี้นะครับ สีน้ำตาลออกมาเป็นสีดำนะครับ ผ่าน terminal มา แล้วก็ไปผ่านสวิตช์ เนี่ยสีดำนี่นะครับ ออกจากสวิตช์แล้วก็ มาเข้าชุด นี่นะครับ ชุด overload นะครับตัวนี้นะครับ ออกจาก overload ก็จะไปที่ common ครับผมก็สีดำไปสีดำนะครับ นะครับไปสีดำไป common ไปที่มอเตอร์นะครับ ต่อมาก็คือ สีน้ำเงินนะครับ ก็ออกมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ออกมาก็มาผ่านสวิตช์ นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ไปที่ ขด run นะครับ ไปที่มอเตอร์เป็นสีน้ำตาลนี่เป็นขด run นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ไปที่ capacitor นะครับ ออกจาก capacitor มาปุ๊บ นะครับ ก็จะมาที่ขด สตาร์ทนะครับ ในคือมอเตอร์เขาต่ออย่างนี้นะครับ คือมอเตอร์ ซัมเมอร์ที่ต่ออยู่แล้วนี่คือ สีดำเนี่ยเป็น common สีน้ำตาลเป็นขด run สีเทา เป็นขดสตาร์ทนะครับ เราก็ไล่ตามนี้นะครับ นี่นะครับการต่อ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะต่อใช้งานจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ
อันนี้ต่อใช้งานอยู่นะครับ ต่อจากเครื่อง generator นะครับ สีดำเป็น common นะครับ สีดำ common สีน้ำตาลเป็นขด run สีเทาเป็นขดสตาร์ทนะครับ
ครับท่านใดที่จะ นำอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือแก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือไฟฟ้านี่ถ้าเกิดมัน ผิดพลาดมา ก็จะทำให้ อุปกรณ์เหล่านั้นชำรุดเสียหายเพราะว่ามัน เกิดจากการช็อตนะครับ ให้เราศึกษาดีๆก่อนนะครับ ให้มั่นใจจริงๆค่อยแก้ไขนะครับ ถ้าเราทำไปโดยพลการหรือว่าไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์เหล่านั้น เสียหายได้ สิ่งที่ตามมาก็คือ เราต้องเสียเงิน ที่จะเอาไปซื้อหรือเอาไปซ่อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีสาระ ประโยชน์บ้างนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ